สวัสดีครับผมทันนะฮะวันนี้ผมก็จะมีเคสมารีวิวนะฮะก็วันนี้เนี่ยได้ไปซื้อเคสมาที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเคสที่ผมค่อนข้างที่จะถูกใจเลยตั้งแต่ในงาน Commart นะที่ผ่านมาก็ใช้เคสนี้เนี่ยประกอบเครื่องไปหลายเครื่องมากนะครับ จนมีเพื่อนคนหนึ่งทักมาบอกว่าเฮ้ยกูอยากได้เคสตัวนี้ คืออารมณ์ตอนแรกอ่ะคือเพื่อนอ่ะอยากได้สีขาวราคาไม่แรงนะครับ ก็เลยแนะนำไปตอนแรกมีตัว Montech X3 Mesh นะครับ แล้วก็มีตัว Cougar Archon 2 ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะฮะไปตัดสินใจดูนะครับ แล้วก็มี Cooler Master อีกตัวหนึ่งเป็นสีขาวนะฮะไปมาปุ๊บตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเพื่อนถูกใจ Montech มากเลย แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ย แต่ตัวเนี้ย มันดูพรีเมียมกว่าประมาณหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้เพื่อนดูยังไงนะแต่ว่าผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสีขาวแล้วราคาเนี่ยก็ไม่แรงด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย 1,990 บาท แต่ว่าตอนที่งาน Commart เนี่ยบูธบานาน่าเหลือเพียง 1,590 เสียใจด้วยนะเพื่อนที่นะได้ราคานี้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร 400 นะฮะ ดีกว่านายขับรถไปนะครับ ก็เสียค่ารถเหมือนกัน 400-500 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเราก็มาแกะกล่องกันเลย ตอนนี้ผมก็อันนี้กรีดมาตอนเช็คของไงก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างมีพัดลมกี่ตัว dimension ในการวางการ์ดจอ วางชุดน้ำนะครับ แล้วก็พัดลมที่ใช้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็คือกล่องนะครับ Cougar Archon 2 RGB ตัวนี้เลย เรียกได้ว่าเฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยวขอดูสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า ข้างกล่องมีสเปคอะไรบ้าง หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นรูปไปให้ นี่แบบนี้เลย สเปคข้างๆนะครับ เอ๊ะอีกฝั่งมีหรือเปล่า อ๋อ ต้องฝั่งนี้แหละ นี่นะครับ สเปคข้างๆครับ Archon 2 RGB Mid Tower นะครับ เมนบอร์ดที่ใช้ได้นะฮะ ตัวนี้มี Mini ITX Micro ATX แล้วก็ ATX นะครับ I/O Panel นะครับ มี USB 3.0 2 พอร์ต 2.0 1 พอร์ต ไมค์ 1นะครับ Audio 1 แล้วก็มีปุ่ม RGB นะครับ ตรงนี้มีถาดใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 2 ตัวนะครับ แล้วก็มี 2.5 อีก 2 ตัว บวก 1 สามารถเปลี่ยนเป็น 3.5 ได้ มี SSD Tray Include อยู่นะครับ ก็คือมีถาดใส่ SSD อยู่ 2 ตัว expansion slot มีสล็อตตรงที่เสียบการ์ดจอเนี่ยมีอยู่ 7 ช่องนะฮะ ชุดน้ำที่สามารถใช้ได้นะครับ Cooling Fan Support อันนี้ก็รวมถึงพัดลมด้วยนะ มี 120 มิล 3 ตัว 140 มิล 2 ตัว นะฮะก็แสดงว่าเราสามารถใส่ชุดน้ำเนี่ยได้สูงสุด3ตอน3ตอนก็คูณไปเลยคูณ3ได้360มิลแสดงว่าเราสามารถใส่ชุดน้ำ3ตอนได้ก็เรียกได้ว่าสบายๆสำหรับด้านหน้าครับแล้วก็ด้านบนนี่ใส่ชุดน้ำได้มากสุดเนี่ย2ตอน2ตอนที่280มิลนะครับนี่มากสุดนะครับ280มิลหรือ2ตอนที่240มิลนี่ตามนี้เลยข้างหน้าก็มีนี่พัดลมมาให้แล้วนะครับ pre-install นะครับติดมาให้แล้ว3ตัวเป็น ARGB ซะด้วย RGB Sync to Mainboard มีนะครับ32 Maximum Graphic Card Length นะครับความยาวการ์ดจอที่ใส่ได้มากสุดเนี่ย315มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ CPU cooler ความสูงของ CPU cooler เนี่ยหรือที่เป็นชุดน้ำหรือชุดลมเนี่ยก็ตามนะครับหรือพัดลมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ถึง170มิลถือว่าใหญ่มากกว้างมากนะครับ PSU นะครับความยาวไม่เกิน160นะครับแต่ เมื่อคุณติดชุดน้ำ3ตอนนะครับที่ด้านหน้า ความยาวของ PSU เนี่ยจะเหลือแค่140มิลฉะนั้นต้อง ระมัดระวังให้ดีนะฮะอันนี้ตามนี้เลยแล้วกันสเปค เราดูด้านในกันดีกว่า ดึงมันออกมา ดึงมันออกมา โอ้ แจ๋วว่ะ แจ๋วว่ะเดี๋ยวนะไหนด้านบนไหนด้านล่างเนี่ย อ่ะ มา นี่เลย ขาวมากครับขาวมาก นี่ เป็นไงล่ะ Cougar Archon 2 RGB Glass นะครับตัวนี้เป็นตัว Glass นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมี2แบบนะครับก็คือจะมีกระจกด้านหน้าเดี๋ยวเราเอาออกให้หมดก่อนดีกว่านี่ครับหน้าตาแบบนี้เลย เป็นไง เฟี้ยวป่ะ ขาวจั๊วครับขาวจั๊ว โอ้โห มาเรามาดูกันบ้างข้างบน นี่ครับ USB นะครับ2ช่อง3ช่องนะครับ ตรงนี้ก็มีปุ่ม RGB รูฟังรูไมค์ครับปุ่ม power ตรงนี้แผ่นกันฝุ่นนะครับตรงนี้แผ่นกันฝุ่นส่วนข้างบนเนี่ยที่บอกว่าติดชุดน้ำได้เนี่ยก็ได้ เดี๋ยวนะได้2ตอนนะครับล่าสุด2ตอนที่140มิลหรือว่า2ตอนที่120มิลนะครับอันนี้2ตอนนี่หมายถึงว่าคูณ2นะ140ก็280กับ240นะฮะด้านบน ครับส่วนด้านหน้าเนี่ยได้อยู่แล้วครับ3ตอนเหลือๆนะครับ3ตอนนี่ชิวๆเลยแต่ถ้าใส่3ตอนเนี่ย power supply เนี่ยมันอาจจะ เขาบอกว่ามันจะเหลือช่องน้อยลงนะฮะ เดี๋ยวขอถอดฝาก่อนฝานี่เป็น temper glass นะครับต้องค่อนข้างระมัดระวังอย่างมากนี่ฝามันอันกระจี๊ดเดียวนะฮะนี่เลย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยพัดลม3ตอน นี่เป็นไง เชดโดพัดลมสีขาวอย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวอะครับดู ไหนมาดูซิ แล้วก็ติดพัดลมหลังได้อีก1ตัว1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้มี7ช่องนะครับก็เป็นน็อตหมุนเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้น่าจะต้องใช้ไขควงเพราะว่าแน่นมาก อันนี้แน่นมาก มาเราดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าว่า จะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ตามที่บอกหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าใส่ 3.5 ได้2ตัวนะครับแล้วก็ SSD เนี่ยได้อีก2ตัวแต่ว่าแปลงเป็น 3.5 ได้อีก1ตัว มาดูกัน สำหรับเคสนี้นี่ไง อันนี้คือ 2.5 นะครับนี่ครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะฮะตรงนี้อีกข้างล่าง1ตัวข้างบนอีก1ตัวผมว่าพอนะ จริงๆผมว่ามันเพียงพอแล้วนะสำหรับเคสนี้นะฮะก็สายที่มีก็มี นี่ไงมี RGB มีอะไรต่ออยู่นะอันเนี้ย นี่ไงเจอแล้วนี่เลย ARGB นะครับสายนี้เลยตัวนี้ครับ ก็สามารถต่อลงบอร์ดได้เลยนะอันนี้ก็ sync ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใคร sync ไม่ได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงมันก็ถ้าต่อไฟปกติเนี่ยก็ใช้ได้แล้วครับก็เรียกได้ว่าสวยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ครับ 1,190 บาทครับที่ไหนดี ที่บานาน่าก็มีนะอันเนี้ยบานาน่าก็มีนะครับเคสนี้ บานาน่าก็มีหรือว่าร้านค้าร้านขายคอมแถวบ้านคุณก็รับเซียฟิวเจอร์ลองไปดูกันได้นะครับน่าจะหากันไม่ยากครับสำหรับเคสนี้เพราะว่ากำลังฮิตฮอตเลยเนื่องจากราคามันค่อนข้างถูกแล้วก็ วัสดุเนี่ยค่อนข้างทนนะครับค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ประกอบดีกว่าเวลาเราประกอบเนี่ยเราจะพบว่าช่องเนี้ยช่องริมสุดเนี่ย มันจะมีปัญหาว่าเวลาเราใส่บอร์ดเนี่ย มันจะใส่สายไฟมาไม่ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยได้แน่นอนเพราะว่า หนึ่งเลย น็อตบอร์ดอยู่แค่นี้ครับแล้วนี้ก็เป็นกั้นมันกั้นอยู่เห็นไหมมันแบ่งอยู่เนี่ยมันแบ่งชั้นอยู่เพราะฉะนั้นเราสามารถสอดสายไฟมาตรงนี้ได้ประกอบง่ายแน่นอนเครื่องนี้นะฮะ แจ๋วว่ะ กว้างด้วยกว้างสุดได้โห ATX เลยเนี่ย เหลือๆนะครับเหลือๆบอร์ดใหญ่เนี่ยมาเถอะใช้ได้แน่นอน สบาย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไฟติดแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับเคสนะครับในเคสก็มีแถมน็อตนะครับแล้วก็คู่มือแล้วก็สาย cable tie นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าแสงสีเป็นอย่างไรนะครับ นี่โอ้โหเป็นไง โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวลองกดตัวนี้มันเปลี่ยนโหมดได้ป่ะหรือมันปิดเอ้ย เปลี่ยนโหมดได้ว่ะทุกคน แชร์ เอ้ยนี่ครับเปลี่ยนโหมดนะฮะ เฮ้ยหูถ้าสีขาวล้วนโคตรเฟี้ยว ดูสิครับ นี่ สว่างจัด สว่างจัดนะครับ ดูดีมากนะครับอันนี้ดูดีมากเกินคาดนะสำหรับราคา 1,990 บาทนี่ถือว่า ดูดีเลยทีเดียว ดูดีมากอันนี้โคตรแจ่ม อ๋อ ไฟขาวจริงๆอะครับน้องๆเป็นไง เชดเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนก่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะเกินไปไหมเกินไปไหม โหนี่สวยมาก เฮ้ยดีดีดีงานดีเลยนะครับ งานดีเลยนี่เราลองดู อ๋อ เดี๋ยวลองปิดไฟลองกดค้างดูมันจะปิดไหม ปิดไฟได้นะสำหรับใครที่เบื่อแสงสีแล้วนะครับก็ยังปิดไฟได้แต่เราเปิดไว้ดีกว่าอ้าวปิดยาวเลยว่ะ อ๋อติดแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปไฟเดิมก่อน แต่มีหลายสีมากนะครับมีหลายสีมาก ก็คือครบครันแล้วกันเคสนี้ คือคุณไม่ต้องต่อ ARGB ลงบอร์ดเนี่ยคุณก็ ใช้งานได้นะครับเป็นปกติเลยนะฮะไม่ต้องไปซื้อบอร์ดใหม่ไม่ต้องไปเสียตังค์ใหม่นะครับอันนี้ปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วในตัว นี่ดูด้านหน้าเลยว่ะด้านหน้าแม่งโคตรสวยอ่ะ โอ้นี่ติดถังขยะด้วยนะเนี่ย เกินไปไหม นี่ดูดิ ว้าว โคตรเอา ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเคสตัวนี้ครับตอนนี้ก็นอนรีวิวแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าโหดูดิ มันสวยมากมันสวยมากผมเองอยากใช้เลยแต่ตอนนี้ผมใช้แบบ เคสแบบสีดำปกติสีดำโง่ๆก็ไม่ได้ใช้อะไรมากครับเคสผมเป็น Aero Cool นะเน้นใช้งานนะไม่ได้ใช้แบบอะไรขนาดนี้นะฮะแต่ถ้าถามว่าอยากซื้อเปลี่ยนไหมก็อยากครับแต่ก็ ยังไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นเพราะว่า มันผมเอาไว้ใต้โต๊ะทีนี้มันก็ไม่ได้โชว์ใครนะครับก็เลยคิดว่า เอาไว้แบบนี้แหละก็น่าจะดีกว่านะเป็นไง ชอบหรือเปล่าไง โอ้โหอย่างแจ่มอะครับ โคตรดี ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ thuntsr นะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยก็ยิ่งดีใครมีอะไรสงสัยก็เม้นด้านล่างได้เลยนะไว้ไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ นอนชมเคสแบบสวยๆไปนะครับนี่ไง จิจ้าจิจ้าหูยอย่างชอบบอกเลยว่าอย่างชอบ โคตรเฟี้ยวนะครับโคตรเฟี้ยวนอนกอดได้ไหมเนี่ยขาวขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ไปแล้วทุกคนเจอกัน